ข่าวแรกนี้เป็นข่าวคราวของคุณตั๊กแตน ชลดาครับล่าสุดนี้เจ้าตัวก็ออกมาบ่นหินนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงซิทคอมเรื่องล่าสุดของเธอนะครับก็คือหมัดเด็ดเสียงทอง ซึ่งเธอก็บอกยอมรับนะครับตอนแรกก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้มีโอกาสได้ร่วมแสดงละครซิทคอมในครั้งนี้ แต่เมื่อไปเล่นจริงๆแล้วไม่ใช่งานที่ง่ายๆเลยทีเดียวครับ
สำหรับซิทคอมเรื่องหมัดเด็ดเสียงทองนะคะตั๊กแตนรับบทเป็นณดานะคะนะซึ่งณดาเนี่ยเป็นโปรโมเตอร์ค่ายมวยให้กับค่ายมวยปอเสียงทองค่ะก็บทนี้ก็ถือว่ายากมากๆสำหรับตั๊กแตนนะคะเพราะว่าเป็นการแสดงครั้งแรกของตั๊กแตนด้วยนะคะเอ่อเป็นอะไรที่ค่อนข้างหินพอสมควรค่ะเพราะว่าปกติก็ถือแต่ไมค์ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็มีโอกาสได้มาแสดงแต่ก็แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่า ทางผู้กำกับเขาเก่งมากนะคะต้องขอบคุณพี่โอ๊คด้วยขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณโอกาสดีๆนะคะจากผู้ใหญ่ทางค่ายก็คือพี่ตีกิจทอมมัสนะคะค่ายแกรมมี่โกลด์นะคะขอบคุณพี่นีโน่นะคะแล้วก็ขอบคุณพี่หนิงปณิตานะคะขอบคุณแม่หมอนขอบคุณแฟนเพลงทุกคนนะคะที่ติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจนะให้กับซิทคอมเรื่องนี้ด้วยนะคะหมัดเด็ดเสียงทองค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยเกรงหมดทุกคน เพราะว่าการเล่นซิทคอมเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะแบบว่าเล่นกันง่ายๆ
ค่ะ
เพราะว่าจังหวะ
อืม
เรื่องของบทเรื่องของมุกต่าง
การสื่ออารมณ์อะไรแบบนี้
ต่างๆเหล่านี้อืมนะครับแล้วก็ศิลปินแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ใช่นักแสดง
นะคะ คือเขาถนัดร้องเพลงไง
นะฮะ ใช่
นะคะแต่ว่าหลายๆคนก็ไปเรียนเพิ่มเติมมา
นะครับ อืม
ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาเหล่านี้ด้วยละกัน
ใช่แล้วครับ